สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายด้วย3ท่านี้ด้วยท่าง่ายๆ3ท่านี้ค่ะ ทำ3เซต วันนี้ก็จะมาสควอต พร้อมกับท่าคาร์ดิโอ2ท่าค่ะทุกคน เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เวลาทำก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะทำให้ถูก สุขลักษณะ เราก็จะไม่ปวดเข่าในการสควอต ก็ เข่าและก็ปลายเท้าให้เฉียงไปในทางเดียวกัน พยายามเอาตูดลง เหมือนเรานั่งเก้าอี้ก็จะไม่ปวดเข่าค่ะ ตามมาด้วยท่านี้ ก็จะลด ความปลิ้นของสีข้างค่ะ พี่ข้าวเป็นคนที่สีข้างปลิ้นมาก ช่วงนี้ก็โอ้ เนื้อปลิ้นเยอะ น้ำหนักขึ้นเยอะ ก็พยายาม ลด แต่ไม่ลงได้แค่ความแข็งแรงค่ะทุกคน ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สายปลิ้นทุกคนนะคะสำหรับพี่ข้าวนี่สายปลิ้นเบอร์หนึ่งเลยแหละ ก็พยายามลดอยู่ ก็พัก สักแป๊บหนึ่งเราก็มาทำเซตที่2กันต่อเลยค่ะ ก็จะพยายาม challenge เกี่ยวกับการออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ก็ได้แค่ความแข็งแรงนี่ก็พอแล้วเพราะว่า จะ60 ปีแล้ว วัยกลางคนวัยเกษียณแล้วค่ะทุกคน ก็ได้ความแข็งแรงนี่ก็ถมเทแล้วค่ะ ก็พยายามเกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องเข้าไว้ค่ะ ถ้าลดสีข้างเรามาทำต่อค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสายปลิ้นทั้งหลายนะคะ พยายาม อย่าตามใจปากให้มาก พี่ข้าวนี่เป็นคนประเภทตามใจปากเยอะก็เลยต้อง เดือดร้อนออกกำลังกาย แต่ว่าออกกำลังกายแค่ เบาๆไม่ได้หักโหมค่ะทุกคนก็เลยได้แค่ความแข็งแรงค่ะ วันนี้เราก็ พามาทำท่า ลดปลิ้นลดเอวด้วย3ท่านี้ค่ะ ก็พักสักแป๊บเราก็มาทำท่าที่3เซตที่3กันต่อค่ะ จิบน้ำก่อนสักแป๊บค่ะทุกคน ก็ได้แค่ความแข็งแรงนี่ก็พอใจแล้วค่ะ เรามาทำต่อเซตที่3กันเลยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ สายปลิ้นที่พยายามลดความปลิ้นด้วยนะคะ ก็เราจะลดความปลิ้นไปด้วยกันค่ะ พบกันใหม่กับ คลิปสายออกกำลังกายคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ทำเซตที่3ต่อไปให้จบเลยค่ะ